จุดพลุฉลอง กับการกลับมา อกเกือบหักแอบรักคุณสามี อกเกือบหักแอบรักคุณสามี ละครโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะกลับมาให้ได้ฟินกันอีกครั้งหลังจากที่เคยมัดใจสาวเล็ก สาวใหญ่ในประเทศไทยไปด้วยเรตติ้งสูงถึง 7.7 และยอดดูย้อนหลังในไทยจาก CH3 Plus พุ่งทะยานถึง 70 ล้านวิว นอกจากนี้กระแสการตอบรับจากแฟนๆต่างประเทศ ก็ปังไม่แพ้กันด้วยเรตติ้งสูงทะลุ 200 ล้านวิว ในประเทศจีนและด้านเพลงประกอบละคร ก็ไม่น้อยหน้ากวาดยอดวิวไปได้หลาย 10 ล้านวิวละครผลงานชิ้นเอกของผู้จัดที่ไม่ว่าจะจับอะไรก็ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่อย่าง แอนทองประสม จากค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์นันร่วมกำกับโดยอัมภัยพรจิตไม่งง ที่ได้จับนักแสดงมากฝีมือมาประชันกันไม่ว่าจะเป็น ก้อยรัชวิน เจี๊ยบลลนา แพรพิชาภา โอมคณิน ฟอรอยณฐพงศ์โบธนากร โมซอวิทรุตและแพรวคณิตกุลเชื่อว่าหลายท่านยังจำกันได้ดีกับเรื่องราวของสาวคลั่งรักที่ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อชายคนรักเมยอมิวนิษฐาตกอยู่ ในสถานการณ์ที่ทำให้ต้องแต่งงานกับพี่เทียนหมากปริน ผู้ชายที่ตัวเองแอบชอบความน่ารักของตัวละครและเนื้อหาที่น่าติดตามจนแฟนๆพากันติดแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกสัปดาห์ด้วยความหล่อออร่าพุ่งของพระเอก หนุ่มหมากปริญ คว้ารางวัล Best Male Lead in TV Programs นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเวที CONTENTASIA Awards 2020 และอีกหนึ่งเวทีระดับเอเชีย Asian Academy Creative Awards 2020 กับรางวัล National Winner สาขา Best Actor in a Leading Role นอกจากนี้ด้านนางเอกสาว มิวนิษฐา ยังได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในสาขา Best Actress in a Leading Role และผลงานละครยังได้เข้าชิงในสาขา Best Asian Drama for an International Market ทั้งหมดนี้ถือเป็นตัวการันตีได้ว่าละคร อกเกือบหักแอบรักคุณสามี เป็นละครไทยที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจากทุกมุมโลกด้วยกระแสตอบรับที่ถล่มทลาย เตรียมพบการกลับมาของพระเอกหนุ่มระดับอินเตอร์ หมากปริญ และนางเอกหน้าหวาน